สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูแปลกใหม่มาฝากนะคะ เป็นเมนูชาไทยเมลอนค่ะ ก็จะเป็นชาไทยแล้วก็มีกลิ่นของเมลอนผสมด้วยนะคะ ชงเป็นแบบ two-tone ขนาดแก้ว 22 ออนซ์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ประกอบด้วยเมลอนไซรัป 10 ml นมสด 60 ml น้ำชาแดง 100 ml นมข้นหวาน 50 ml และนมจืด 25 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทเมลอนไซรัป 10 ml นะคะ ใส่ลงไปในแก้ว พี่เจใช้เมลอนไซรัปตามิเต้นะคะ ใช้แค่ 10 ml ก็พอ เพราะว่าถ้าใช้เยอะมากกลิ่นจะแรงแล้วก็จะหวานมากไปค่ะ เติมนมสด 60 ml ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลย เราจะทำส่วนผสมของนมเมลอนก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นำนมผสมมาค่ะ เราจะใส่นมผสมลงไป 75 ml นะคะ นมผสม 75 ml คือนมข้นหวาน 50 ml บวกนมจืด 25 ml วิธีทำนมผสมอยู่ใน EP 89 นะคะ ดูย้อนหลังได้ค่ะ การผสมนมไว้จะทำให้เราชงเร็วขึ้นค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นให้เทนมเมลอนลงในแก้วนะคะ แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็เคาะแก้วสักเล็กน้อยเพื่อให้น้ำแข็งอัดแน่นลงไป เวลาเราทำเครื่องดื่มทูโทนเนี่ย มันจะแยกชั้นเป็นสีสวยเลยค่ะ นำชาไทยมา 100 ml ชานี้เป็นชาที่ต้มเก็บไว้ในตู้เย็น 1 คืนกลิ่นจะหอมนะคะ วิธีต้มชาอยู่ที่ EP 53 นะคะ ดูย้อนหลังได้ค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนราคาขายอยู่ใต้คลิปนะคะ อยากให้ทำเมนูไหนบอกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ